สวัสดีครับ พบกับผม Travel by Teak ใน Channel YouTube นะครับ ตอนนี้อยู่ที่โรงแรม TK Palace ใกล้ศูนย์ราชการแจ้งวัฒนะนะครับ ก็วันนี้ก็จะพาเพื่อนๆมาทานบุฟเฟ่ต์มื้อกลางวันที่โรงแรม TK Palace นะทุกคน สำหรับการเดินทางมาโรงแรมนี้นะฮะก็สามารถเดินทางด้วยรถไฟฟ้าสายสีชมพูลงสถานี แจ้งวัฒนะ 14 มาได้นะครับ แถวแจ้งวัฒนะก็มีหลายโรงแรมรวมถึงโรงแรมนี้ด้วยนะทุกคน อาหารเขาก็มีหลากหลาย มีข้าวสวยนะครับ แล้วก็มี ข้าวผัดรถไฟนะฮะทุกคน พนักงานเขาก็เอาอาหารมาเติมให้เรานะฮะ มีผัดผักนะทุกคน นี่นะครับผัดผักนะครับ อันนี้ก็เป็นขาหมูยอดผัก สปาเกตตี้ซอสไก่นะครับ หัวปลาแซลมอน ซอสญี่ปุ่นนะครับ แล้วก็มีแกง เผ็ดเนื้อนะครับ ไก่ต้มขมิ้นนะครับ ขนมจีนน้ำยาก็มีนะฮะ น้ำยากะทิน้ำยาป่านะครับ ลูกชิ้นกุ้งทอดนะทุกคน แล้วก็มีปลาสลัดนะฮะ มีผักต่างๆให้เลือกเยอะแยะมากมายนะครับ อันนี้ก็เป็นก๋วยเตี๋ยวเวียดนามนะฮะ หรือว่าเฝอนั่นเองนะฮะ เฝอหมูนะครับ หมูอบเครื่องเทศนะครับ ผัดผักนะทุกคน ซูชิก็มีนะครับ อาหารญี่ปุ่นนะฮะ ก็มีหลากหลายหน้านะครับ นี่นะครับที่ผมตักมาก็มีข้าวผัดรถไฟ มีผัดผักนะฮะ แล้วก็มี หัวปลาแซลมอนนะครับ มีลูกชิ้นกุ้งด้วยนะทุกคน ก็มาลุ้นกันนะครับว่าจะกินครบหรือไม่นะฮะ แต่ขอภาวนาให้กินครบนะครับ เดี๋ยวขอจัดการอาหารเที่ยงก่อนเลยนะครับทุกคน รอบที่2ที่ตักมาก็มีสปาเกตตี้ซอสไก่ มีหัวปลาแซลมอนซอสญี่ปุ่น แล้วก็ขาหมูนะครับ หัวปลาแซลมอนซอสญี่ปุ่นกับขาหมูนี่อร่อยมากเลยนะทุกคน ก็มากินก๋วยเตี๋ยวเวียดนามเฝอหมูนะฮะ เอา1ชามครับผม เขาก็ทำเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะฮะเหลือแต่ใส่น้ำซุปนะฮะเมื่อใส่น้ำซุปเข้าไปแล้วนะฮะก็สามารถทานได้เลยนะทุกคน นี่นะครับเฝอเวียดนามนะฮะ หมูอบเครื่องเทศนะครับ หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะทุกคน แล้วก็มีผักนะครับ ใส่กับหมูได้เลยนะครับ ก็มีแครอทมีบรอกโคลีนะครับ ก็มาเอาซูชินะฮะเหลือแต่ปูอัดก็ไม่เป็นไรนะฮะก็มีปูอัดแล้วก็กุ้งอยู่นิดนึงนะทุกคน ก็หยิบไปสัก2ชิ้นนะครับ จริงๆผมอิ่มแล้วนะฮะแต่ว่าวันนี้กินเพื่อเพื่อนๆทุกคนนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นโซนผลไม้แล้วก็ขนมหวานนะฮะก็จะมีแตงโมมีมะละกอนะครับ มีขนมเค้กหน้าต่างๆนะครับ และที่สำคัญก็คือมีไอศครีมนะทุกคนไอศครีมก็มีรสมะนาวกับรสช็อกโกแลตนะครับ ตบท้ายของหวานด้วยไอศครีมช็อกโกแลต3ลูกนะทุกคน แล้วก็นั่งทานจนห้องอาหารปิดพอดีนะฮะพนักงานเขาก็กำลังเก็บของนะครับ ก็ ถือว่ารสชาติอร่อยดีนะฮะสำหรับบุฟเฟ่ของที่นี่นะฮะ ครั้งนี้ก็ถือเป็นการซ้อมก่อนที่จะไปทริปรถไฟจะไปโคราช ช่วงสิ้นปีนะฮะกับพี่แบงค์สุรเสียงพระพาสวรรค์ในวันที่ 21 ถึง 22 ธันวาคมนะครับ ก็ขอสิ้นสุดการบรรยายแค่นี้คลิปต่อไปไปทำอะไรไปที่ที่ไหนอย่าลืมกดติดตามช่อง Travel by Teak นะครับเก็บเรื่องราวการเดินทางมาฝากกันนะครับแล้วพบกันใหม่นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยสวัสดี